สวัสดีครับผมช่างวัดครับ ที่เพื่อนๆใน YouTube เห็นณตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นเต็นท์ของทาง JPX นะครับ เป็นเต็นท์ขนาด 6 ฟุตนะครับเป็นเต็นท์ในลักษณะครอบนะครับ เต็นท์ตัวนี้จะไม่มีพื้น เต็นท์ตัวนี้ออกแบบมาให้แอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 6,000 BTU ใช้สำหรับการต่อท่อลมเข้ามาทางด้านในเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะให้ดันความเย็นเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย อันเนื่องจากว่าตัว 6,000 BTU เนี่ยนะฮะกำลังมันแค่ 6,000 BTU เพราะฉะนั้นลูกค้าหลายๆท่านที่เอาไปใช้กับห้อง หรือเอาไปใช้กับเต็นท์นะครับ อาจจะมีเกิดปัญหาเกี่ยวกับว่าเย็นช้าบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่เย็น อาจจะเกิดปัญหาในช่วงกลางวันที่ ความร้อนในห้องมันสูง ณตอนนี้นะครับทาง JPX Thailand นะครับได้ปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นตัว JPX 7000 BTU ซึ่งช่างก็ได้มีโอกาสเทสทั้งตัว 6,000 BTU และ 7,000 BTU แล้ว ความพิเศษของตัว JPX 7000 BTU คือกำลังทำความเย็นเพิ่มมากขึ้น สู้ความร้อนในห้องได้มากขึ้น ความพิเศษอีกส่วนหนึ่งคือ JPX ตัว 7000 BTU มีชุดระบบกล่องลม ที่สามารถ reuse อากาศกลับเข้า evaporator ได้ ส่งผลทำให้แอร์เย็นมากขึ้น แอร์สู้แดดมากขึ้น แอร์สู้โหลดความร้อนมากยิ่งขึ้น และส่งผลทำให้เราสามารถที่จะคุมอุณหภูมิ กับตัวเครื่องได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องนำแอร์เข้ามาใส่ไว้ในเต็นท์ให้เปลืองพื้นที่ นะครับ ถ้าลูกค้าในกลุ่มที่ใช้เต็นท์แอร์จะเข้าใจ จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเต็นท์เกิดการพองตัว และยุบตัว หากนำไปใช้ หรือนำไปติดตั้งไม่ถูกวิธี นะครับและเต็นท์แอร์ทั่วไป ก็จะต้องใช้กับแอร์เคลื่อนที่ โดยการนำแอร์เข้ามาไว้ในเต็นท์ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าของทางบริษัท JPX Thailand นั้น สามารถที่จะนำแอร์ไว้นอกเต็นท์ได้ ข้อดีของมันคืออะไรไหมฮะ หนึ่งคือมันไม่มีเสียงรบกวน เวลาที่เรานอน 2คือมันไม่กินพื้นที่เวลาที่เรานอนนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นนะตอนนี้เนี่ยเป็นเต็นท์ขนาด 6 ฟุตนะครับของทาง Jpx เป็นลักษณะของการครอบที่นอนลงไป นะครับ อาจจะเห็นตรงนี้แปลกนิดนึง นะครับว่าเอ๊ะทำไมด้านนี้มีท่อลมเข้าแต่ทำไมอันนี้มีทางลักษณะคือการสอดเข้ามา พอดีต้องเรียนให้ทราบเลยว่าณตอนนั้นน่ะ Jpx ยังไม่ได้คิดค้นระบบกล่อง reuse อากาศกลับเข้า evaporator เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ทำช่องลมสำหรับการดูดลมเข้าและดูดลมออก ไม่ใช่ครับไม่ได้ทำท่อลมสำหรับการ reuse ลมกลับเข้า evaporator แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้งานได้ โดยการอาจจะต้องสอดท่อเข้ามาทางด้านใน สำหรับลูกค้าที่ใช้ในเรื่องของเต็นท์ทั่วๆไป แล้วใช้กับแอร์ยี่ห้อ Jpx ได้ไหมได้ครับ ถ้าคุณซื้อแอร์ยี่ห้อ Jpx ไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้กับเต็นท์อะไรก็ได้ เต็นท์มีการ balance อากาศ เท่าที่เห็นดูเห็นไหมครับว่าเต็นท์จะไม่มีการพองตัว และยุบตัวเลยนะครับความเย็นภายในนี้มันก็คือแอร์บ้านเราดีๆนี่เอง แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนไหมครับความพิเศษมันอยู่ตรงที่ว่ามันประหยัดนะครับ แอร์บ้านปกติแล้วขั้นต่ำต้องมี 9,000 BTU นะครับกินกระแสอย่างน้อยๆก็ต้องมีอยู่ที่ประมาณ 3.3 แอมป์ 3.2 แอมป์นะครับ แต่ Jpx รุ่น 7,000 BTU กินกระแสเพียงแค่ 3 แอมป์ ตกค่าไฟเพียงแค่ชั่วโมงละ 3 บาท สำหรับ rate อัตรามิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับเราไม่นับ rate อัตรามิเตอร์ของห้องเช่าซึ่งเขามีการชาร์จในเรื่องของการบริการในการ service เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นห้องเช่าก็อาจจะมี rate คิดหน่วยละ6 บาท 7 บาทอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่ Jpx 7,000 BTU ก็ยัง ประหยัดกว่าตัว Jpx ตัว อื่นที่มีขนาด BTU มากมากมากกว่ากัน แต่ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ เมื่อใดที่เรามีระบบ reuse อากาศกลับเข้าตัวคอยเย็นเมื่อไหร่ ความประหยัดมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นยังไงไหมครับเมื่อลมกลับเข้าคอยเย็นหนึ่งคือเราสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้ นะครับ สองคือเมื่ออากาศเย็นกลับเข้าไปเลี้ยงอากาศเย็นไม่มีการสูญเสีย กลับเข้าไปเลี้ยงที่ตัวแอร์ตัวแอร์จะกินกระแสน้อยลง ซึ่งหมายความที่ช่างบอกว่ากินชั่วโมงละ3 บาทเมื่ออุณหภูมิมันได้เมื่ออุณหภูมิในเต็นท์มันได้ แอร์ก็จะลดอุณหภูมิลดในเรื่องของกระแสไฟที่กิน นะครับ ช่างได้ทำการ test โดยการจับแอมมิเตอร์ดูแล้ว ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาอย่างที่เราคิดก็คือว่าเมื่อในเต็นท์เย็น เมื่อแอร์ได้รับอากาศเย็น reuse กลับเข้าไปที่แผง evaporator กระแสก็จะลดลงพอกระแสลดลงและอะไรขึ้นมาไหมครับ ค่าไฟก็จะลดลง ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าห้องเราใหญ่ เราไม่สามารถที่จะติดแอร์ได้ หรือว่าห้องเราไม่มีการกั้นพื้นที่ เราไม่สามารถที่จะติดแอร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้แอร์เคลื่อนที่ระบบหมุนเวียนอากาศแล้วนะครับ หมายความว่าเราก็เพียงแค่หาเต็นท์อะไรมาก็ได้ครับ เต็นท์ไม่ต้องแพงก็ได้ครับ ราคา 500-600 บาท หรือ ไปยันเต็นท์หลักหมื่น ในกลุ่มของท่องเที่ยว กลุ่ม rooftop เต็นท์ กลุ่มเต็นท์ awning กลุ่มเต็นท์ alcove หรือเต็นท์ราคาถูกๆ 500-600 บาท เพียงแค่เราก็สอดท่อลมเข้ามา ไม่กินพื้นที่ในเต็นท์นะครับ ซึ่งหมายความว่าณตรงนี้เนี่ย ช่างกดอุณหภูมิลงต่ำสุดเลย การควบคุมอุณหภูมิสามารถควบคุมอุณหภูมิได้โดยที่เรา